สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำขนมข้าวโพดหวาน แป้งเหนียวนุ่มหนึบหอมหวานมันอร่อยดีสีสวยแบบนี้เลยนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำขนมข้าวโพดหวานของเราหลักเลยก็จะมีข้าวโพดหวานฝานออกจากฝักเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ข้าวโพดหวานเลือกที่สดใหม่ฝักใหญ่ๆเม็ดอวบๆแบบนี้ค่ะ กะทิ แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แป้งเท้า น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย เกลือป่น ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เตรียมโถปั่นค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวโพดหวานของเราลงไปเลยนะคะ ตามด้วยกะทิค่ะ เราจะปั่นกะทิกับข้าวโพดให้ละเอียดเข้ากันดีก่อนค่ะ ใส่เกลือไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายไปเลยก็ได้ จะได้ละเอียดเข้ากันได้ดีค่ะ ปิดฝาให้สนิทแล้วก็ปั่นให้ละเอียดดีเลยนะคะ พอละเอียดดีแล้ว ก็นำไปผสมกับแป้งของเราได้เลยค่ะ เตรียมชามผสม ใส่แป้งมันลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็แป้งเท้าเพิ่มความหนึบค่ะ ใครไม่มีแป้งเท้าให้ใส่แป้งมันในส่วนของแป้งเท้าได้เลยนะคะ คนแป้งทุกอย่างเข้ากันดีก่อนค่ะ จากนั้นให้เราใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ ใครไม่มีให้ใส่น้ำตาลทรายทั้งหมดเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดได้น้ำตาลมะพร้าวมาผสมด้วยจะทำให้หอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ นวดให้น้ำตาลละลายดีสักหน่อยก่อนค่ะ พอน้ำตาลเริ่มละลายดีแล้ว ให้เราค่อยๆเทข้าวโพดที่เราปั่นกับกะทิน้ำตาลเกลือไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆเทใส่แล้วก็ค่อยๆนวด ให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะ พอเราคนทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วก็จะได้ความข้นประมาณนี้ค่ะ ส่วนข้าวโพดใครจะปั่นละเอียดมากละเอียดน้อยก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ สีที่ได้ขึ้นอยู่กับสีของข้าวโพดของแต่ละคนที่เลือกมาใช้ค่ะ ถ้าเกิดใครชอบสีเข้มหน่อย สามารถเพิ่มสีผสมอาหารไปตามชอบได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบสีธรรมชาติแบบนี้ก็ไม่ต้องผสมก็ได้ค่ะ จากนั้นให้เรานำไปตักหยอดใส่พิมพ์ของแต่ละคนที่จะใช้ได้เลยนะคะ ต่อไปให้เราเตรียมพิมพ์กุหลาบ 5 เซนนำมาเรียงใส่ซึ้งให้เต็มดีแบบนี้เลยค่ะ ทาน้ำมันบางๆให้ทั่วพิมพ์ดีด้วยนะคะ คนก่อนตักหยอดนะคะ ตักขนมเทใส่ลงไป ให้เต็มพิมพ์ดีเลยนะคะ ตั้งหม้อซึ้งพอน้ำร้อนน้ำเดือดดียกขึ้นนึ่งค่ะ เราจะนึ่งต่อประมาณ 20-30 นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกนุ่มดีเลยนะคะ ปิดฝาแล้วก็นึ่งต่อให้สุกให้นุ่มดีเลยค่ะ และต่อไปเราจะมาขูดมะพร้าวทึนทึกแบบที่ไม่แก่มากไว้ทานคู่กับขนมข้าวโพดหวานของเรานะคะ ใช้ที่ขูดมือ ขูดเป็นเส้นเล็กๆฝอยๆค่ะ เล็กใหญ่สั้นยาวหนาบางมากน้อย แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะ ก็จะได้มะพร้าวขูดเส้นเล็กๆฝอยๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เราโรยเกลือไปค่ะ นิดหน่อยอย่าใส่เยอะเดี๋ยวเค็มนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ ใครอยากให้เก็บได้นานโดยที่ไม่เน่าไม่เสียให้นำไปนึ่งประมาณ 5-10 นาทีให้สุกดีค่ะ แต่ถ้าเกิดใครทำแล้วทานเลยแป๊บเดียวหมด ก็ไม่ต้องนึ่งก็ได้ ก็จะหอมมันอร่อยไปอีกแบบนะคะ ใครอยากนึ่งหรือไม่นึ่งเลือกเอาตามชอบได้เลยค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ พอเรานึ่งขนมของเราครบเวลาสุกดีแล้วนะคะ นี่ก็จะฟูขึ้นแบบนี้เลย จากนั้นก็ปิดเตา ยกลงพักไว้ให้เย็นสนิทก่อนค่ะ พอเย็นขนมก็จะเซ็ตตัว เดี๋ยวเราค่อยมาแกะออกจากพิมพ์กันดูนะคะ พอเราพักให้ขนมของเราเย็นสนิทดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันค่ะ ค่อยๆแงะ ข้างๆพิมพ์ก่อนค่ะ คว่ำลง นี่ ถ้าเกิดเราทาน้ำมันที่พิมพ์บางๆก่อน ที่ตักหยอดนึ่งจะร่อนดีไม่มีติดแบบนี้เลยนะคะ ขนมข้าวโพดหวานของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วนะคะ สูตรนี้ได้ประมาณ 40 ดอกค่ะ พิมพ์กุหลาบ 5 เซน ต้องทาน้ำมันบางๆ ให้ทั่วพิมพ์ดีก่อนค่อยตักหยอดนะคะ แป้งเหนียวนุ่มหนึบค่ะ ทานคู่กับมะพร้าวขูด หอมหวานกำลังดี อร่อยสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ